สวัสดีครับ เพื่อนๆแล้วก็ ท่านผู้ชม ที่กำลังรับชมนะครับคนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาเพื่อนๆนะครับ มาดู ทุเรียนต้นนี้ซึ่งผมได้ทำการโยงกิ่งนะครับ มาดูกันนะครับผม ดูกันครับ ดูกันเลยครับ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ ผมได้ทำการโยงกิ่งนะครับช่วงบ่ายประมาณบ่าย 4 โมงนะครับเพื่อนๆช่วงที่ผมทำเนี่ยก็เป็นช่วงที่ ฟ้ามืด ลมมาเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ วันนี้ก็เลยมา <laughs> ให้ดูย้อนหลัง <laughs> รีวิวดูนะครับรีวิวอัปเดตนะครับ นะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆมาดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับ นำเพื่อนๆมาดูกิ่งนี้ ดูกิ่งนี้เลย ซึ่งเป็นกิ่งที่ผมตัดออกนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ กิ่งนี้นะครับ เขาจะโตมากนะครับรู้สึกจะโตแข่งกับกิ่งประธานนะครับ กิ่งประธานเขาจะขึ้นคู่กันไปเลยนะครับ คู่กันไปเป็นลักษณะตัว N ตัว L นะครับเนี่ย ขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปนะครับเกือบถึงยอดของประธานนะครับเขาจะตีคู่กันเลยอย่างนี้นะครับ เขาจะตีคู่กันอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ใบที่ข้างๆเขาก็คลุมกิ่งพวกนี้ไว้นะครับ ผมก็เลยมานึกว่า ถ้าตัดกิ่งนี้ออกนะครับ กิ่งประธานก็คงจะ เป็นกิ่งเดียวขึ้นไปที่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็การตัดนะครับเพื่อนๆผมก็ตัดตรงนี้นะครับเพราะว่ากิ่งประธานก็จะไม่มีกิ่งที่ออกมาด้านนี้เลยนะครับ เขาไม่มีออกมาเลยผมก็เลยตัดเอาอาศัยกิ่งนี้นะครับจากกิ่งแยกเนี่ยนะครับ ก็เลยเอากิ่งนี้มาแทนนะครับ ออกฝั่งนี้นะครับ การโยง เดี๋ยวพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เรียนท่านผู้ชมให้ทราบว่านี่นะครับ กิ่งนี้นะครับเขาจะเป็นกิ่งข้างนะครับกิ่งข้างมาลักษณะนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เขาจะเป็นกิ่งข้างข้างออกฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ พยายาม จะดัดนะครับ จะเบนกิ่งเขานะครับ เพราะว่ากิ่งข้างนี่มันจะไม่เหมือนกระโดงนะครับเพราะว่ากระโดงเขาออกทุกทิศทุกทางใช่ไหมครับกิ่งข้างก็จะเป็นฝั่งโน้นฝั่งนี้นะครับ ผมก็เลยมาช่วยเขานะครับ วิธีการช่วยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆผมจะใช้วิธีการนะครับ ตัดไม้ไผ่มานะครับตัดไม้ไผ่มา2ลำ ก็ลำเล็กๆนะครับประมาณ3 เมตรนะครับ3 เมตร 50นะครับ ฝั่งนี้ไปถึงเสานั้นก็ประมาณ3 เมตร3 เมตรกว่าๆนะครับเนี่ย3 เมตร 50 แล้วก็ นั้นอีกลำหนึ่ง แล้วก็ใช้วิธีการนะครับ ฝังนะครับ ตอกเสาเนี่ยก็คือ ปักเสาลงไปแล้วก็ใช้ลวดนะครับใช้ลวดหรือใช้ เชือกฟางก็ได้นะครับพอดีผมมีลวดผมก็เลยมามัด อันนี้ลำพังไม้ไผ่เนี่ยก็สามารถโยงได้เลยนะครับโยงได้เลยเพราะว่าไม่มีปัญหาแต่ว่า ผมประคองนะครับประคองกันเคลื่อนนะครับกันเขาเคลื่อนนะครับ ก็ใช้แบบนี้นะครับ ทีแรกก็ว่าจะใช้หมุดนะครับ ตัดไม้ไผ่เนี่ยมาปักเป็นกิ่งเป็นกิ่งนะครับ ปักตามเนี่ยรอบต้นเขาก็คงจะ มันก็คงอาจจะยุ่งยากกว่านี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่อยากปัก ในบริเวณรอบโคนต้นนะครับก็ ใช้วิธีการนี้น่าจะง่ายกว่านะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ แล้ววิธีการโยงกิ่งนะครับโยงกิ่งเนี่ย เดี๋ยวดู กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ก็ที่ตัดออกมาเนี่ยเขาก็เบนมาทางนี้อยู่แล้วนะครับเบี่ยงมาแล้ว ส่วนกิ่งนี้เพื่อนๆ กิ่งนี้ก็ เขาค่อนข้างที่มาตรงนะครับ กิ่งนี้ กับกิ่งนี้เขาจะมาแทบที่จะตรงกันเลยเพราะว่าเขาเป็นกิ่งข้าง ผมก็เลยใช้วิธีการนะครับ โยงเชือกตัวนี้นะครับ บิดมาหน่อยนึงนะครับเนี่ยบิดมา นะครับ อันนี้ไม่ตึงนะครับท่านเพื่อนๆก็ กิ่งนี้เขาไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้นนะครับแต่เบี่ยงแค่เบี่ยงมานะครับ ส่วนกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ผมก็บิดมาเหมือนกันเขาค่อนข้างที่จะออกมาเกือบตรงกันผมก็เลยเบี่ยงมานะครับเพื่อนๆเนี่ย เบี่ยงมาแล้วก็นี่นะครับ ส่วนเชือกนะครับ ผมจะใช้เชือกตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ไนล่อนฝ้ายนะครับ แล้วก็วิธีการผูกก็ จะใช้เป็นบ่วงเนี่ยครับเนี่ยทำเป็นบ่วงนะครับ แล้วก็ทำไปคล้องกิ่งแล้วก็สอดขึ้นมาแล้วก็อ้อมกิ่งเขาแล้วก็ดึงลงมาเฉยๆนะครับ เพราะว่าเผื่อว่ากิ่งเขาได้โตขึ้นเนี่ยเขาก็สามารถขยายได้เลยนะครับ จะไม่มัดตายตัวนะครับ ก็เนี่ยครับ ผมจะ เป็นทุเรียน11 เดือนนะครับ11 เดือนกว่าๆสายพันธุ์หมอนทองซึ่งผมได้เคยได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ เขาเป็นกิ่งข้างนะครับทีแรกผมก็ว่าจะไม่โยงนะครับไม่โยง ไปไปมามาก็ ดูทีท่าเขาแล้ว เขาอาจจะบิดตัวหรือว่า อาจจะเนี่ยมันอาจจะ นั่นผมก็เลย จะช้า ลักษณะว่า ช่วยเขานะครับช่วยเขาหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เนี่ยด้านนี้ก็เหมือนกันกิ่งนี้นะครับ กิ่งใหญ่เนี่ย โอ้โทษนะครับ กิ่งใหญ่เขาค่อนข้างที่จะมา อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ผมก็เนี่ยผมก็เบนเข้ามาเบี่ยงเข้ามานะครับ กิ่งนี้ ส่วนกิ่งนี้ผมก็แช่ประคองไว้เฉยนะครับ ดึงลงมานิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับ ผมดึงใส่ไม้นะครับ ไม้ไผ่ที่ผมวางไว้นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนกิ่งนี้เขาก็มาตรงอยู่แล้วนะครับ กิ่งนี้ กิ่งนี้เขาก็ ค่อนข้างที่มา อย่างนี้ ผมก็เลยเบี่ยงเข้าไปนะครับ เบนเข้าไปทางโน้นนะครับ เบี่ยงเข้าไป เมื่อวานนี้นะครับ เพื่อนๆ ผมก็เป็นห่วงอยู่นะครับ เป็นห่วงในเรื่องลมนะครับ ผมกลัวว่า ถ้าลมแรงๆเนี่ย ตรงที่เขามัดนะครับ ตรงที่เรามัดกิ่งเข้าไว้เนี่ยนะครับ มันจะหักไหม สมมุติว่าลมมันแรงไปเนี่ย เมื่อวานนี้ลมแรงนะครับ แรงพอควรก่อนฝนจะมานะครับ ผมก็นั่งดูอยู่นะครับ ลมก็ พัดไปงี้เลยนะครับ พัดลู่ไป แล้วก็เชือกนี้เขาก็เด้งตามนะครับ มันจะลักษณะคล้ายๆเด้ง มันจะยืดหยุ่นนะครับ เพื่อนๆเด้งตามอยู่ ผมก็นึกว่า เขาก็ ไม่ส่งผลเท่าไหร่นะครับ ก็เลย น่าจะได้ <laughs> นะครับ แต่ก็ต้องดูก่อนรอดูนะครับ เพื่อนๆว่าการโยงกิ่งเนี่ยนะครับ เขาจะคงรูปได้เมื่อไหร่นะครับ เพื่อนๆ แต่ถ้าเขา ค่อยๆบิดตัวไปเรื่อยๆ แล้วก็แล้วผมก็จะค่อยๆผ่อนเชือกลองดู ว่าถ้าเขาคืนรูปถ้าเขาอยู่ทรงตัวได้เนี่ย ผมก็จะถอดออกเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาหมุนเขาเองนะครับ อย่างกิ่งนี้ นะครับกิ่งนี้เนี่ยดูมุมนี้นะครับ ดูมุมนี้เนี่ย กิ่งนี้ เขาก็จะหมุนมาอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะใช้เชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็ดึง นะ มัดประคองแล้วก็บิดเข้ามาหน่อยนึงนะครับ บิดเข้ามาหน่อยนึงมาโยงไว้ตรงนี้แหละนะครับ ก็บิดมาหน่อยนึง นะครับ บิดมาหน่อยนึง ส่วนกิ่งข้างบนนะครับ แบบลักษณะกิ่งข้างเนี่ยเขาจะค่อยๆบิดของเขาเองนะครับ ดูแล้วเนี่ยครับ ดูเขาจะเบี่ยงกันนะครับ เพื่อนๆเขาจะเบี่ยงกันไปนะครับ เขาจะไม่ตรงกันนะครับ เขาเริ่มจะไม่ตรงกัน เขาก็จะเบี่ยงหมุนตามทิศ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมตัดออกเนี่ย กิ่งที่เป็นคู่แข่งกันเนี่ย ที่แข่งโตกันเนี่ยนะครับ กิ่งนี้ไม่มี กิ่งนี้น่าจะอิสระแล้ว เป็นอิสระเนี่ย ดูตา เนี่ย ตาใบเขาเริ่มออกมานะครับ น่าจะเป็นกิ่งนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ ดูก่อน คงจะไม่นั่นเท่าไหร่ คงจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ว่ากิ่งข้าง <laughs> กิ่งข้างเขาจะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ กิ่งข้างจะไม่เหมือนกระโดงนะครับ กระโดงเขาก็ไปทุกที่ทุกทางมันก็ง่ายนะครับ เนี่ยกระโดงเนี่ยต้นนี้ใบอ่อน เดี๋ยวต้องไป ทำอะไรอีกหลายๆอย่างให้เขา นี่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ดูมุมนี้จะสวยนะครับ เพื่อนๆ ดูมุมนี้จะเป็นคล้ายๆกระโดงเลยนะครับ อันนี้กิ่งข้างนะครับ กระโดงเลย แต่พอมาดูมุมนี้ <laughs> ก็ไปอีกแบบนึงนะครับ เดี๋ยวกิ่งเขาก็จะหมุนออกมา แล้วก็ค่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็ลองดูนะครับ เพื่อนๆ ก็ลองดูว่าการดัดกิ่ง การทำกิ่งเนี่ยจะเป็นอย่างไร ทีแรกผมก็ไม่อยากทำหรอก แต่ว่าก็ มาคิดๆดูก็ช่วยเขานิดหนึ่งก็น่าจะดีขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้วิธีการแบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็มีถ้ามีข้อเสนอแนะก็คอมเมนต์ได้มาคอมเมนต์มานะครับ ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ ว่าวิธีการทำอย่างนี้ มันจะโอเคไหมนะครับสำหรับคนปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ ผมก็เพิ่งปลูกหัดปลูกหัดลองนะครับ ว่าเขาจะเป็นประการใดนะครับ ก็ศึกษาไปนะครับ วิธีการนะครับ เพื่อนๆขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ ผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ